คุณผู้ชมคะนักวิทย์คิดเพื่อชาติวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวตัวอย่างของการบริหารจัดการทางด้านของการท่องเที่ยวค่ะ ที่ได้มีการนำผลงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้าไปปรับใช้ เพื่อคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณี ไปพร้อมๆกับการพัฒนานะคะเพื่อที่จะทำให้สถานที่ท่องเที่ยวนั้น มีความน่าสนใจตามยุคสมัยและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไปพร้อมๆ กับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการต่อยอดนะคะ เพื่อที่จะสร้างรายได้สร้างคุณภาพชีวิตให้กับคนในชุมชน ที่ชุมชนอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีลงมาทำงานในพื้นที่อำเภอเขมราฐนะครับ เนื่องด้วยต้องการการขับเคลื่อนภารกิจที่ 4 ของมหาวิทยาลัย คือการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ โดยเราเริ่มทำงานตั้งแต่ปี 2559 สิ่งหนึ่งที่เราเลือกพื้นที่อำเภอเขมราฐเนื่องจากเรามองว่าพื้นที่อำเภอเขมราฐมีการเติบโตของการใช้ ทุนทางวัฒนธรรมนะครับ เพื่อขับเคลื่อนในพื้นที่นะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าจะทำอย่างไรนะครับ ให้การใช้ทุนวัฒนธรรมตรงนี้เนี่ยเกิดอย่างยั่งยืนนะครับ เราจึงได้ลงมาทำงานในพื้นที่นะครับ ซึ่งเราเริ่มในปี 2559 เราเริ่มจากงานทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ เรามีงานทางด้านแผนที่วัฒนธรรมนะครับ ที่เก็บข้อมูลนะครับ วัฒนธรรมทั้งอำเภอเขมราฐนะครับ แล้วก็เรานำไปสู่การขับเคลื่อนในส่วนของศิลปะการแสดงนะครับ ก็คือรำตังหวายนะครับ รวมทั้งเรามีในส่วนของการเก็บข้อมูลเรื่องความเชื่อนะครับ ประเพณีพิธีกรรมนะครับ รวมถึงการพัฒนากลุ่มผู้ประกอบการสินค้าทางวัฒนธรรมนะครับ อันเป็นอัตลักษณ์ของเขมราฐก็คือผ้าฝ้ายทอมือย้อมคราม ซึ่งในส่วนของการทำงานตรงนี้นะครับ เราทำงานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบันนะครับ นับเป็นระยะเวลาประมาณ 6 ปีนะครับ สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือเราสามารถสร้างพื้นที่วัฒนธรรมนะครับใน เมืองเขมราฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ตำบลเจียดนะครับ วัดถ้ำพระศิลาทองนะครับ พิพิธภัณฑ์บ้านขุนภูรีปราสาทนะครับ พิพิธภัณฑ์บ้านดงเย็นนะครับ ซึ่งพื้นที่วัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยเกิดจากการมีส่วนร่วมนะครับของคนในชุมชนนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการนะครับ ภาคเอกชนนะครับ นอกจากนี้นะครับเราพัฒนาในส่วนของวิสาหกิจวัฒนธรรมนะครับ กลุ่มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ้ายฮักครามนะครับเฮินชูฮัก แม้กระทั่งในส่วนของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ก็มีสินค้าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ที่สามารถก่อให้เกิดมูลค่านะครับ ซึ่งมาจากพื้นฐานทางวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งมีทุนทางวัฒนธรรมของพื้นที่นะครับทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาได้ สิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนนะครับ ก็คือในส่วนของกระทรวงอวเองนะครับ โดยได้รับการสนับสนุนทุนนะครับ ที่ลงมาพัฒนาพื้นที่นะครับ มหาวิทยาลัยในฐานะอว.ส่วนหน้านะครับก็ให้ความสำคัญนะครับกับพื้นที่นี้นะครับก็มีงบสนับสนุนตัวอื่นๆนะครับที่ลงมาช่วยสนับสนุนพื้นที่นะครับเช่นโครงการ U2T นะครับมหาวิทยาลัยสู่ตำบลนะครับเราก็ลงมาพัฒนาในส่วนของผู้ประกอบการทางวัฒนธรรมนะครับสินค้าทางวัฒนธรรมนะครับการยกระดับมาตรฐานนะครับร้านอาหารนะครับที่พักนะครับพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวแล้วก็พื้นที่การท่องเที่ยวนะครับเพื่อสามารถสร้างมูลค่านะครับให้กับในพื้นที่นะครับแล้วก็นำไปสู่การตอบโจทย์นะครับในเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับของประเทศซึ่งเป็นนโยบายสำคัญนะครับตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ซึ่งจากผลการเป็นรูปธรรมตรงนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะยกระดับนะครับในเรื่องของรายได้นะครับของประชาชนในพื้นที่นะครับรวมถึงสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
แต่ก่อนเราทำไปเรื่อยๆแบบพื้นบ้านทำอะไรไม่เป็นหรอกทำแบบโบราณโบราณนะคะ ทางม.อุบลคืออาจารย์วศิน เข้ามาว่าแม่ประสบปัญหาอะไรแม่ก็มีประสบปัญหาเรื่องการเรื่องลายเรื่องอะไรนี่แหละค่ะเพราะว่าลายเราทำไม่เป็นอยากได้ลายใหม่ๆ ออกแบบลายให้แม่หน่อย อาจารย์ก็เลยจัดอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยอุบลนะมาทำมัดหมี่ลาย เป็นลายตัวหนอนลาย ใบโพลายหลายลายนะคะ ที่มาอุบลเข้ามาช่วยเราก็ได้หลายอย่างอยู่ถ้าไม่ได้อาจารย์มาช่วยก็จะทำไม่เป็นพออาจารย์ก็เข้ามาเรื่อยๆอาจารย์ก็ติดตามเข้ามาช่วยเรื่อยๆท่านดีมากอาจารย์วศินนะนำทีมงานเข้ามาช่วยเราถึงได้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปค่ะ
ขอบคุณกระทรวงอวนะครับที่สนับสนุนนะครับงบประมาณนะครับรวมถึงก็ให้พวกเรามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับในฐานะ ตัวแทนนะครับของอวลงมาทำงานในพื้นที่นะครับซึ่งเรามองว่าการที่มหาวิทยาลัยอยู่ในพื้นที่นะครับสามารถที่จะลงมาช่วยทำงานนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้นะครับอันจะนำไปสู่การพัฒนานะครับในพื้นที่อย่างยั่งยืนครับ
และนี่แหละค่ะก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะในการนำผลงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้าไปปรับใช้ ซึ่งก็จะเห็นความร่วมมือของคนในชุมชน ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะ ที่ร่วมกันพัฒนารูปแบบของการท่องเที่ยวนะคะ เพื่อที่จะคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีไปพร้อมๆกับการพัฒนาค่ะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าการสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็นำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในชุมชน และการบริหารจัดการแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นต้นแบบเพื่อนำไปปรับใช้กับชุมชนอื่นๆได้ทั่วประเทศเลยละค่ะ